โอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพูดถึงตัวที่ยากก่อนแล้วกันแอบพูดถึงตัวที่ยากก่อนแล้วกันนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของประกันโควิดตัวอื่นๆนะครับ ที่เป็นฟังก์ชันที่อาจจะออกแบบมาเพื่อขายให้สำหรับต่างชาติเป็นหลักเนาะเออนะครับ ก็คือซื้อเพื่อเข้าไทยนะครับเมื่อซื้อเพื่อเข้าไทย โอเค ขออนุญาตพาทุกคนไปดูในส่วนของตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับเอ่อเราจะพูดถึงในส่วนของ แอล เอ็ม จี นะครับ แอล เอ็ม จี เนาะ ประกันแสนเหรียญก็ได้นะครับของตัว Health ซึ่งจะไม่พูดแล้วกันผมจะขออนุญาตพูดเป็นตัวออกแบบมาเพื่อโควิดโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของประกันสุขภาพ แล้วก็เป็น แอล เอ็ม จี นะครับ คุณก็ไปเลือก แอล เอ็ม จี ได้เลยนะครับ กดปึ๊กนะครับ แอล เอ็ม จี จะมีประกันสุขภาพนะ ที่อยู่หน้าเว็บจะมีแค่ประกันสุขภาพในส่วนของตัวโควิดนะครับ แล้วบอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะคุ้มครองแค่ แค่ค่ารักษานะครับ หรืออาการจากโควิดเท่านั้น นะครับ โอเคไหม จากโควิดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่มีกรณีเสียชีวิตนะครับ มีสองแบบให้เลือก นะครับ สามารถเลือกได้ทั้งสองแบบนะฮะ มันจะมี Elite โควิดนะครับ ก็สำหรับใครที่จะเอาเข้ามาในประเทศเนี่ย ต้องซื้อตัวแสนเหรียญหรือไม่ก็ตัวประกันโควิดนะครับทางชาติเนาะ มีอยู่สองตัวนะครับ ขออนุญาตพูดถึงตัวโควิดนะครับ ตัวหลักก่อนแล้วกัน ตัวนี้โอเค ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ปึ๊บ อ่ะคราวนี้ดูครับถามมาตัวนี้คือโควิดนะครับสำหรับคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยครับ เป็นโควิดของตัวเอ่อ แอล เอ็ม จี นะครับ ชื่อก็ค่อนข้างเหมือนกับ Elite นะฮะ เหมือนกับแผ่นแผ่นหนึ่งของบริษัท เมืองไทยนะครับ Elite โควิดนะครับ หนึ่งแสน เค ก็คือหนึ่งแสนไอ้ร้อยพันนะฮะ ร้อยพันนั่นคือหนึ่งแสนนะครับ ยู เอส ดอลลาร์นะฮะ ตัวนี้จะมีความคุ้มครองเฉพาะค่ารักษาต้องบอกเลยครับว่าค่ารักษาตัวนี้เฉพาะ เอ่อ ต้องบอกว่าเฉพาะ เอ่อ โควิดเท่านั้นนะฮะ ให้สามารถรักษาโรคอื่นๆได้นะครับ อ่า เฉพาะโควิดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้ากรณีข้อดีของแผนนี่คือใครกลัวว่าจะจากไปนะครับ ใครกลัวว่าจะเป็นโควิดระยะกักตัวนะครับ ก็คือคุณเข้ามาไทยไม่ใช่ว่าเขาปล่อยคุณเข้ามาเลยนะ คุณไม่ใช่แรงงานพม่าเนาะที่เขาจะปล่อยคุณเข้ามานะครับ เขาจะกักตัวคุณไว้ก่อนครับ ตามเงื่อนไขนะครับ ก็คือ สิบสี่ วัน ในกรณีตัวนี้นะครับ ดีดักเนาะ กรณี สิบสี่ วันแล้วคุณดันป่วยเป็นโควิดก่อน หรือพบเชื้อก่อนนะครับ ก็สามารถได้รับค่ารักษาจากตรงนี้นะครับ แม้ว่าจะเกิดขึ้นก่อน สิบสี่ วันก็ตามนะครับ เพราะระยะเวลาคอยเหมือนแผนนี้ไม่มีระยะเวลารอคอย เพียงแต่ว่าในกรณีที่คุณป่วยเป็นโควิด ภายใน สิบสี่ วันนับตั้งแต่วันที่โดนกักตัวนะครับ คุณจะต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกหรือว่าจ่ายก่อน หนึ่งแสน บาทครับ คือในส่วนต่างค่ารักษาจาก หนึ่งแสน เนี่ยโอเคเขาบอกอ่าตัว แอล จี ว่าฉันจ่ายให้ก็ได้ไม่มีระยะเวลารอคอย แต่ถ้าเธอเป็นก่อนแสนบาทแรกต้องจ่าย แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ คุณมาไทยแล้วนะครับ สิบสี่ วันผ่านไปคุณไม่เป็นอะไรเลย คุณมาเป็นโควิดหรือติดโควิดหลังจากวันที่ สิบสี่ ไปแล้วครับ จะเขาจะให้คุณนะครับมาที่ สามล้านห้านะครับ ใช้วงเงิน สามล้านห้า ในการรักษาได้เลยครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีค่าห้องต้องบอกก่อนนะครับว่าแผน แอล จี ทุกแผนที่เป็นแผนของโควิด ถ้ามีค่ารักษาเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นค่ารักษาแบบเพียวๆไปเลย อ่าโอเคไหม แบบเพียวๆไปเลยครับ แบบเพียวๆไปเลย โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารักษาไปไม่หมด สามล้านห้า แล้วเกิดเสียชีวิตก็ไม่ได้อะไรเพิ่มนะครับ เพราะมันเน้นค่ารักษาให้อย่างเดียว นะครับและแผนของ แอล จี นะครับสำรองจ่ายทุกแผนนะครับ แต่ข้อดีของแผนนี่คือว่ามันจะมีค่าห้องให้นะครับแยกห้องให้ไม่เกิน แปดพัน บาทนะครับ แล้วก็ ผู้สามารถเข้าง่ายนะฮะแพทย์บอกเลยนอน สี่พัน ก็พอ แต่คุณอยากนอนเกิน แปด แปดพัน ก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นห้องเดียวมาตรฐานนะครับ ไม่ใช่ห้องพิเศษนะ แต่ต้องไม่เกิน แปดพัน นะครับ โอเคไหม ถัดมาในค่าอื่นๆนะครับ ค่ารักษาต่างๆ ที่จริงมีเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ แต่พอดีว่าในในสีกรุงมีแค่เวอร์ชันภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ โอเคไหมนะครับ ก็คือเหมาจ่ายทุกค่ารักษานะครับ ที่เกี่ยวกับโควิดนะฮะน้องๆ ไอ ซี ยู ก็จ่ายนะครับ ก็คือเป็นก็ตามจริงเนี่ยเบิกได้ตามจริงเลยนะครับ และนี่คือแผนของ แอล จี นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะบอกว่ามันค่อนข้างหนักหน่อยนะครับ เพราะนี่ถ้าให้ผมพูดอ่ะ มันจะมีแผนหนึ่งที่ที่ผมว่าโอเคกว่านะครับ คราวนี้เบี้ยเป็นดังต่อไปนี้ครับ เบี้ยจะปรับตามอายุครับ แล้วก็จ่ายเป็นเดือนนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าทีเดียว สามพัน นะ นะบางคนบูบับอุ้ยสงสัย สงสัยเป็นต่อปี สามพัน ไม่ใช่นะครับ คุณดูนะ พรีเมียมบาท per month นะครับ ก็คือต่อเดือนครับ ต่อเดือนครับ คุณได้ยินไม่ผิดแน่นอนครับ โอเคป่ะ ต่อเดือนนะครับ ก็คือคนที่อายุ สิบห้า วันถึง สี่สิบ ปีนะโอเคไหมครับ มาจากต่างชาตินะฮะ แล้วจะเข้าไทยอายุตั้งแต่ สิบห้า วันถึง สี่สิบ ปี คุณจะเข้ามากี่เดือนนะสิบสี่วันแรกเนี่ยนับนับคุ้มครองไปแล้วนะครับโอเคไหมเพราะถ้าคุณซื้อแค่เดือนเดียวเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าถ้าคุณซื้อเดือนเดียวเนี่ยคือบอกเลยครับว่าพลาดแล้วอ๋อโอเคป่ะเพราะว่าอะไรฮะสิบสี่วันคุณโดนไปกับการกักตัวแล้วคุณมีเวลาคุ้มครองแค่สิบหกวัน แล้วถ้ากรณีเข้ามานะครับในส่วนของตัวเพื่อธุรกิจนะครับเป็นวีซ่าที่มาแบบทำธุรกิจเป็นกิจการในประเทศไทย นะครับคุณอยู่คุณจะอยู่มากกว่าสามเดือนเนี่ยคุณต้องซื้อนะครับสามเดือนขึ้นไปนะเขาถึงจะเข้าประเทศนะครับดูด้วยดูวีซ่าเอาด้วยนะครับถ้าเป็นวีซ่านักท่องเที่ยวอะไรทั่วไปอย่างเงี้ยครับโอเคโควิดคุณซื้อตัวสามสิบวันอะไรก็ได้หรือหกสิบวันก็ได้นะครับข้อดีของแผนนี้คือว่าคุณสามารถเลือกได้ว่าจะซื้อหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนก็คูณเข้าไปนะครับแต่พออายุเพิ่มขึ้นเบี้ยต่อเดือนเพิ่มขึ้นนะครับถ้าสี่สิบเอ็ดถึงหกสิบปี ซื้อเดือนละ หกพัน ครับเป็นสองเท่าเลยและก็ถ้าเป็นหกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้าปีก็ซื้อได้แต่เพิ่มขึ้นเกือบสองเท่าจากปัจจุบันเหมือนกันนะครับก็ หมื่นหนึ่ง เดือนละหมื่นนะครับสามเดือนสามหมื่นสี่เดือนสี่หมื่นห้าเดือนห้าหมื่นนะครับสำหรับคนที่อายุหกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้าปี แผนนี้ผมเลยมองว่าไม่ค่อยแนะนำ เพราะถ้าจะซื้อแผนนี้นะครับยังไงก็ตามต้องบอกว่าแผนนี้เนื่องจากเป็นตัวสุขภาพนะครับเนื่องจากเป็นตัวสุขภาพ มันจะต้องส่งอนุมัติก่อน ส่งขออนุมัติก่อนนะครับถึงจะสามารถที่จะแบบรับประกันคุณได้เขาจะดูจากใบคำขอคุณซะก่อนทุกแผนของ แอล เอ็ม จี ถ้าเป็นแผนโควิดนะครับจะต้องส่งอนุมัติก่อนเท่านั้น จะต้องส่งขออนุมัตินะครับ คราวนี้ผมจะบอกว่ากรณีถ้าคุณขายให้ต่างชาติแล้วคุณจะซื้อแบบแผนที่มันเป็นสุขภาพนะครับมันไม่ค่อยสะดวกเขานะยกเว้นว่าเขารู้สึกว่าเอ้ยมั่นใจว่าคลีนฉันไม่มีประวัติ ใช่ไหม คือถ้าคุณลงไปว่ามีประวัติปั๊บแล้วการรักษาไปอยู่ที่ต่างประเทศมันจะดีลยากในเรื่องของการขอใบรับรองอย่างนี้ครับยุ่งยากมาก นะฮะยุ่งยากมากๆซึ่งซึ่งซึ่งนั่นอาจจะไม่ตอบโจทย์ลูกค้านะครับต้องถามลูกค้าดูว่าถ้ากรณีอ่ะลูกค้าต้องกรอกตามจริงต้องกรอกว่าเออเขาเป็นป่วยเป็นอะไรขึ้นมาต้องบอกตามจริงนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยลูกค้าไปโมเมไม่ได้นะคือตอนที่ตอนที่กรอกมาแล้วกรอกข้อมูลข้อมูลมาไม่จริงเนี่ยบริษัทมีสิทธิปฏิเสธนะครับโดยอ้างข้อปกปิดนะได้นะครับเพราะถ้ากรอกมาตามจริงแต่ถ้ากรอกตามจริงเนี่ยทำให้เขาอ่ะอยากดูประวัติการรักษาแต่ประวัติการรักษามาอยู่ในประเทศที่ต่างประเทศมันอาจจะยากเนาะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะง่ายแต่ละประเทศจะง่ายจะยากไม่รู้อ่ะคิดว่ายากไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะผมมองว่าเออแผนตัวเนี้ยมันอาจจะตอบโจทย์จริงสำหรับคนที่ต้องเอาไปเน้นการค่ารักษานะครับ เพราะว่ามีค่าห้องค่าอะไรแยกหมอจ่ายอะไรแยกนะครับซึ่งก็ไม่ต่างหรอกครับแต่ว่าก็ต้องส่งอนุมัติก่อน แล้วก็สามารถซื้อเป็นเดือนสองเดือนได้ซึ่งแผนอื่นจะซื้อเป็นเดือนซื้อเป็นเดือนไม่ได้ซื้อเป็นปีไปเลย นะครับ โอเคไหมเนี่ยแล้วคราวนี้มาดูอีกแผนหนึ่งนะครับคราวนี้มาดูอีกแผนหนึ่งนะครับนะครับแผนนี้จะเป็นแผนเน้นโควิด โดยเฉพาะอ่าเน้นโควิดโดยเฉพาะนะครับออกมาแบบแสนเหรียญเหมือนกันนะฮะออกมาแบบแสนเหรียญเหมือนกันนะครับตัวนี้จะชัดเจนเลยว่าสามล้านห้า สามล้านห้านะครับแล้วก็ช่วงเบสอายุนะครับค่อนข้างโอเคนะก็จะเป็นเดือนละพันเจ็ดเนาะนะครับถ้าเป็นรายเดือนเดือนละพันเจ็ดนะครับถ้าซื้อสามเดือนห้าพันเนาะสำหรับคนที่อายุหนึ่งปีถึงหกสิบปี ระยะเวลารอคอยสิบสี่วัน ก็พูดง่ายๆคือไอ้ตัวเมื่อกี้ไม่มีระยะเวลารอคอยใช่ไหมครับไม่มีระยะเวลารอคอยแต่ ไม่มีระยะเวลารอคอยนะครับ แต่มีค่าเสียส่วนแรกถ้าคุณเป็นคนสิบสี่วันแต่ตัวนี้ครับก็คือว่าคุณจะซื้อตัวนี้ก็ต้องผ่านไปสิบสี่วัน โอเคไหมครับ สิบสี่วัน คุณก็เบิกได้เลยซึ่งแผนตัวนี้โอเคครับเบี้ยต่อเดือนเนี่ยถูกกว่าครับถูกกว่าจริงด้วยนะครับเพราะว่าพันเจ็ดเนี่ยถ้าคุณอยู่ไม่ครบปีอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้อยู่นานอย่างเงี้ย อันเนี้ยคุณอาจจะซื้อเป็นรายเดือนก็ได้ รายสามเดือนก็ได้ หรือ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ควรจะซื้อสามเดือนสองครั้งคือจ่ายหมื่นหนึ่งก็ได้ก็ประหยัดกว่านะครับแต่อย่างไรก็ตามนะแผนนี้ก็ต้องส่งขออนุมัติกับ แอล เอ็ม จี เช่นเดิมครับ โอเคปะ นะครับและอายุรับประกันนะครับก็รับถึงอายุเก้าสิบเก้าปีนะครับแต่หนึ่งปีอย่าลืมนะครับว่าหนึ่งปีนะเออหนึ่งปีนะครับไปจนถึงเก้าสิบเก้าปีสามารถซื้อได้แต่เบี้ยต่อเดือนต่างกันไปนะครับ คือถ้าคุณอายุเยอะแล้วอ่ะ คุณอายุเยอะแล้วนะสมมติอายุสักเจ็ดสิบหกปีอย่างเงี้ยครับ แล้วมาซื้อตัวนี้ครับ ก็สามพันสี่คุณควรคุณเออสองพันห้า สองหมื่นห้าเนี่ยนะครับซื้อหกเดือนเนี่ย ถ้าคุณซื้ออ่ะบอกว่าซื้อหกเดือนก็หมื่นห้า ใช่ไหม แต่ถ้าซื้อเต็มปีของบริษัททูนนี่นะครับหมื่นห้าเหมือนกันคุ้มครองโควิดอย่างเดียวเนี่ยเบี้ยแค่หมื่นห้านะครับ เออ โอเคไหมครับ เจ็ดสิบห้าปีสำหรับเดี๋ยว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  โอเคอ่าถูกต้องครับ คืออ่าโอเคเพราะฉะนั้นรับถึงเจ็ดสิบห้าปีเนาะนะครับเมื่อกี้ผมบอกผิดนะครับต้องไป เพราะแผนนี้รับถึงแค่เจ็ดสิบห้าปีนะฮะพอก็ต่ออายุไม่รู้ว่าจะต่อไม่ต่อนะครับแต่แพง โอเควะครับ นะฮะ เนี่ยสภาพมาก่อนการตรวจสุขภาพการร้องขอไหมครับหรือผ่าตัดการพักฟื้นฟื้นฟูนี่รวมไปหมดเลยนะ ค่าใช้จ่ายตรวจรักษาพยาบาลนี่รวมทั้งหมดนะครับค่าจ้างพยาบาลอันนี้ข้อยกเว้นไหมนะครับข้อยกเว้นนะครับ นะคุณก็ไปดูตรงข้อยกเว้นนะครับนะนี่คือความจริงเพราะนั้นก็เลยต้องส่งตรวจพิจารณา นะครับเบี้ยถูกจริงนะ แต่ถ้า เขาเรียกอะไรคุณไม่คลีนก็ไม่แนะนำให้ซื้อแผนนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อแผนนี้นะมีรายปีก็มีครับสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น ก็เรียกเอา นะครับแต่ครับมีรายปีผมแนะนำไปทุนดีกว่า นะครับตัวนี้มีแค่ค่ารักษานะครับไม่มีกรณีโคม่าเนาะนะครับหรือว่ามีเดี๋ยวขอดูก่อน โอเคไม่มีนะฮะดูดีครับ คุ้มครองแค่ค่ารักษาเท่านั้น ถ้าเสียชีวิตไม่มีส่วนต่างอะไรเพิ่มนะครับ แต่ถ้ามองเบี้ยรายปีแล้วกันสมมติว่าจะซื้อรายเดือนนะสมมติจะซื้อรายเดือนตัวนี้ก็ตอบโจทย์ แต่ถ้าซื้อรายปีสองหมื่นสามหมื่นเนี่ย มาดูนะครับ อ่ะคราวนี้ผมจะพาทุกคนข้ามไปดูเอาเคลียร์ไหมครับ เค แอล เอ็ม จี ไหม แอล เอ็ม จี ทุกแผนต้องส่งพิจารณาก่อนนะครับ อาจจะขอตรวจสุขภาพก็ได้นะครับเคลียร์นะฮะถ้าเคลียร์กดโอเคให้ด้วยนะครับ อ่าถ้าเคลียร์กดโอเคด้วยเนาะจะข้ามไปตัวต่อไปนะครับ